สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับความเป็นมาของบุญเดือน เจ็ด หรือบุญซำฮะ ที่มีความเป็นมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
กลับมาเจาะลึกเรื่องราววัฒนธรรมที่น่าสนใจกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่ภาคอีสานของไทยกัน ไปทำความรู้จักกับประเพณีที่ต้องบอกว่ามีเอกลักษณ์มากๆ ที่ชื่อว่าบุญซำฮะ ซึ่งถ้าจะอธิบายง่ายๆเนี่ยมันก็คือการทำความสะอาดครั้งใหญ่ของทั้งหมู่บ้านเลยครับ แต่ไม่ใช่แค่สะอาดทางกายนั้น แต่รวมไปถึงจิตวิญญาณด้วย ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่า ถ้าเราอยากจะทำความสะอาดหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเลย ไม่ใช่แค่การกวาดถนนนะ แต่หมายถึงการปัดเป่าสิ่งไม่ดี ความเจ็บป่วย ความขุ่นข้องหมองใจของทุกคนออกไปพร้อม ๆ กันเนี่ย เราจะทำยังไงกันคำถามนี้เนี่ยแหละครับ คือหัวใจสำคัญของประเพณีที่เรากำลังจะไปดูกัน ชื่อบุญซำฮะนี่ก็บอกความหมายตรงๆเลยครับ คือคำว่าซัมหะในภาษาอีสานมันก็คือคำว่าชำระนั่นเองครับ ประเพณีนี้ก็เลยเป็นการทำบุญเพื่อชำระล้างสิ่งอัปมงคลออกจากชุมชน ซึ่งปกติจะจัดขึ้นในช่วงเดือน เจ็ด ของทุกปี เหมือนเป็นการกดปุ่มรีเซ็ตครั้งใหญ่เลย เพื่อให้ทุกคนในหมู่บ้านได้เริ่มต้นใหม่อย่างบริสุทธิ์นั่นเองครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูว่าพิธีกรรมในปัจจุบันเขาทำอะไรกันบ้างเนี่ยนะครับ เราต้องย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นกันก่อน เพราะว่าเรื่องราวเบื้องหลังนี่แหละ ที่ทำให้ประเพณีนี้มันมีความหมายที่ลึกซึ้งมากๆ ซึ่งก็คือตำนานของเมืองไผ่สาลีนั่นเองครับ เรื่องของเรื่องมันเริ่มต้นที่เมืองโบราณแห่งหนึ่งครับ เป็นเมืองที่เคยรุ่งเรืองมากชื่อว่าไผ่สาลี แต่วันหนึ่งเนี่ยเมืองนี้ต้องเจอกับวิกฤตครั้งใหญ่ ชนิดที่ว่าทั้งเมืองตกอยู่ในความมืดมนและสิ้นหวังไปเลย โอ้โห วิกฤตที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้มาแค่อย่างเดียวนะครับ แต่มันถาโถมเข้ามาพร้อมกันทีเดียว สาม อย่างเลย คือเริ่มจากภัยแล้งที่ทำให้เกิดความอดอยาก แล้วผู้คนกับสัตว์ก็ล้มตายกันเป็นเบือ ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ เกิดอหิวาตกโรค หรือที่คนสมัยก่อนเรียกว่าโรคห่าระบาดซ้ำอีกฆ่าชีวิตผู้คนไปนับไม่ถ้วน จนมีซากศพเกลื่อนเมืองไปหมดเลยครับ ในตอนที่แบบสิ้นหวังกันสุดๆ แล้วเนี่ย ชาวเมืองไผ่สาลีก็เลยตัดสินใจทำสิ่งสุดท้ายที่พอจะทำได้ นั่นก็คือการเดินทางไปทูลอาราธนาพระพุทธเจ้าครับ ด้วยความหวังเดียวเลยว่า พระองค์จะทรงช่วยให้เมืองของพวกเขารอดพ้นจากภัยพิบัติครั้งนี้ไปได้ แล้วพอพระพุทธเจ้าเสด็จมาถึงนะครับ เรื่องอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นเลย คือมีฝนที่เรียกว่าห่าแก้ว ตกลงมาอย่างหนักมาก กระแสน้ำก็เลยพัดพาเอาซากศพ แล้วก็สิ่งสกปรกต่างๆ ออกไปจากเมืองจนหมดสิ้น หลังจากนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงทำน้ำพระพุทธมนต์แล้วก็ให้พระอานนท์เนี่ยนำไปประพรมทั่วทั้งเมือง แล้วโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดก็หายไปเป็นปลิดทิ้งเลยครับ แล้วตำนานการชำระล้างครั้งใหญ่นี่แหละครับ ที่กลายมาเป็นรากฐานความเชื่อของบุญซำฮะที่สืบทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้เลย เอาละครับ จากตำนานเรากลับมาสู่โลกปัจจุบันกันบ้าง มาดูกันว่าเรื่องราวการชำระล้างครั้งนั้นเนี่ย มันถูกถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของพิธีกรรมในทุกวันนี้ได้ยังไง ซึ่งหัวใจหลักของงานเลยนะครับ ก็คือพิธีทางพุทธศาสนา ที่เหมือนเป็นการจำลองเหตุการณ์ในตำนานให้เกิดขึ้นอีกครั้งนั่นเอง ขั้นตอนของพิธีเนี่ยจริงๆ ก็เรียบง่ายนะครับ แต่ว่ามีความหมายลึกซึ้งมาก เริ่มจากชาวบ้านจะมารวมตัวกันที่ศาลากลางบ้านก่อน พร้อมกับเครื่องสักการะต่างๆ พอตอนเย็นก็จะนิมนต์พระสงฆ์มาสวดมนต์เพื่อสร้างความเป็นสิริมงคล พอรุ่งเช้าก็จะทำบุญตักบาตรร่วมกัน แล้วก็ปิดท้ายด้วยการที่พระสงฆ์ให้พรแล้วก็ประพรมน้ำมนต์ให้กับทุกคนที่มาร่วมงาน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีหลักแล้วครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ความน่าสนใจของบุญซำฮะเนี่ยยังไม่หมดแค่นั้น เพราะประเพณีนี้ไม่ได้มีแค่พิธีทางศาสนาพุทธอย่างเดียว แต่ยังมีการผสมผสานความเชื่อดั้งเดิมของท้องถิ่นเข้าไปด้วย เป็นความเชื่อเกี่ยวกับจิตวิญญาณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน เพื่อเสริมการปกป้องคุ้มครองให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นไปอีก ตรงนี้เราจะเห็นการผสมผสานของสองความเชื่อได้แบบชัดเจนมากๆเลยนะครับ คือในส่วนของพุทธพิธีเนี่ยก็จะนำโดยพระสงฆ์มีการสวดมนต์ให้พรต่างๆ ในขณะที่พิธีกรรมพื้นบ้านจะเป็นส่วนที่คนในชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมโดยตรงเลย เช่นการไปเซ่นไหว้ศาลหลักบ้าน หรือว่าผีปู่ตาที่เชื่อกันว่าเป็นวิญญาณบรรพบุรุษที่คอยปกป้องหมู่บ้านอยู่ เป็นการหลอมรวมสองความเชื่อเข้าด้วยกันแบบลงตัวสุดๆ พอพิธีกรรมทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ย ชาวบ้านเขาไม่ได้กลับบ้านมือเปล่านะครับ แต่จะได้รับของมงคล สาม อย่างนี้กลับไปด้วย อย่างแรกคือน้ำมนต์เอาไว้ประพรมคนในครอบครัวแล้วก็บ้านเรือน อย่างที่สองคือด้ายมงคล เอาไว้ผูกข้อมือลูกหลานเพื่อความเป็นสิริมงคล และอย่างสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกรวดกับทรายที่ผ่านการปลุกเสกมาแล้ว แล้วไอ้กรวดกับทรายศักดิ์สิทธิ์นี่เขาเอาไปทำอะไรกันคำตอบก็คือ เขาจะเอาไปโปรยรอบๆบ้าน แล้วก็รอบๆไร่นาของตัวเอง ด้วยเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆเลยครับ ก็คือเพื่อขับไล่เสนียดจัญไรและสิ่งอับมงคลทั้งหลาย ให้มันออกไปให้หมด เป็นเหมือนการขยายขอบเขตการชำระล้าง จากพื้นที่ส่วนกลางของหมู่บ้าน ไปสู่พื้นที่ส่วนตัวของแต่ละครอบครัวนั่นเองครับ เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาดูกันว่านอกจากการกระทำต่างๆ ที่เราเห็นเนี่ย ประเพณีบุญซำฮะมันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นยังไงบ้าง ทั้งในมิติของร่างกาย จิตใจ และที่สำคัญเลยก็คือ ความสัมพันธ์ของคนในชุมชน บุญซำฮาเนี่ยเลยว่าด้วยการชำระล้างพร้อมกันสองระดับเลยครับ ระดับภายนอกก็คือการทำความสะอาดร่างกาย เสื้อผ้า บ้านเรือน สภาพแวดล้อมรอบตัว แต่ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือการชำระล้างภายใน นั่นก็คือการชำระล้างจิตใจของเราจากกิเลส ความโกรธ ความโลภ ความขุ่นมัวต่างๆ เพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์อย่างแท้จริง ทั้งกายและใจ ประเพณีนี้มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแต่มันเป็นเหมือนเครื่องมือทางสังคมที่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะกับชุมชนเกษตรกรรม ที่ต้องเจอกับความไม่แน่นอนอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นภัยแล้งหรือโรคระบาด การที่ทุกคนได้ออกมาช่วยกันทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะ ออกมาจัดงานบุญร่วมกันเนี่ย มันคือการสร้างขวัญกำลังใจ สร้างความสามัคคี และยืนยันว่าเราเป็นพวกเดียวกันนะ เพื่อที่จะเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมรับมือกับฤดูทำนาที่กำลังจะมาถึง บุญซำฮะก็คือการเริ่มต้นใหม่ที่ทรงพลังมากๆของชาวอีสานนะครับ ซึ่งมันก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจเหมือนกันว่า แล้วในสังคมหรือชุมชนของเราล่ะครับ มีพิธีกรรมหรือธรรมเนียมอะไรบ้างไหม ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ที่เราใช้เป็นสัญลักษณ์ของการรีเซ็ตหรือการสร้างการเริ่มต้นใหม่เป็นด้วยกัน เป็นเรื่องที่น่าเก็บกลับไปคิดต่อเหมือนกันนะครับ